สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดู KR นะครับ เข้าใหม่นะครับ คันนี้มีการจัดสภาพมาแล้วนะครับคันนี้ราคาไม่สูงครับ ราคาเบาๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ KR คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีปี 66 นะครับ ขาดประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สีตรงเล่มนะครับ เขียวขาวม่วงนะครับ ทำเป็นลาย SE 98 นะครับ KR คันนี้น่าจะจดทะเบียนปี 37 หรือ 38 เนี่ยแหละฮะ น่าจะเป็น E2 นะครับ E2 E1 เนี่ยแหละ น่าจะประมาณนี้นะครับ ชุดสีนี่สวยนะครับ ชุดสีนี่เป็นแบบสี 2K เงาตาแตกเลยนะฮะ ชุดสีนี่สวยเกือบ 100% เลยนะ ชุดสีทำมาใหม่นะครับ สวยๆ เงาๆเลยนะครับ ส่วนพวกสีโครงนะครับ สีโครงสีฝาเครื่องอย่างเงี้ยจะเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานไม่ผ่านการทำสี ก็พอสวยพองามนะฮะก็จะมีพวกคราบสนิมคราบจากการใช้งานนะครับส่วนชุดล้อที่เห็นอยู่นี้เป็นล้อโยโกนะครับ ขอบ 17 17 นะครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็ยางใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เป็นท่อ PDK นะครับ แล้วก็ปลายเดิมนะเสียงดีนะฮะ เสียงไม่ดังมากแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องก็ฟิตใหม่แล้วนะครับ เจ้าของแจ้งมาว่าฟิตใหม่นะครับ เครื่องก็แน่นๆเงียบๆเลยนะครับ ความร้อนอะไรปกตินะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ วิ่งได้เลยนะครับ วิ่งดีด้วยนะครับ ผมไปเทสมาละนี่นะชุดสีนี่เงามากนะครับ แบบมืออาชีพเขาทำเลยนะครับ สวยเงางามนะครับ ส่วนระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะครับ ระบบไฟนี่ใช้ได้ทุกจุดเลยนะหน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลยนะความเร็ววัดรอบอุณหภูมิ แล้วก็ไฟเกียร์ว่างเกียร์6นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงอะไรนี้ก็ติดนะครับ แดงๆนี่คือไฟเตือนน้ำมันนี่ก็ไฟเตือน2ทีคือใช้ได้หมดเลยนะครับ ทุกระบบระบบไฟแล้วก็ระบบเรือนไมล์นะครับนี่สวยงามบางไม้ก็น่าจะเบิกใหม่นะครับ ไฟหน้าอะไรก็แท้นะครับนี่นะยางก็ใหม่ล้อโยโกนะครับนี่ก็ใส่เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะถ้าหม้อน้ำมีเนียมก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับเนี่ยอกครบนะครับ ดูแบบเต็มคันครับเนี่ยเครื่องก็สีเดิม 1779 นะครับ ระบบวาล์วเดิมนะครับ สีฝาเครื่องเดิม สีโครงเดิมคาบูเปลี่ยนมาใหม่นะคาบูเคเหลี่ยมนะครับ เคเหลี่ยมแล้วก็ใส่มากล่องครบนะครับ ถังพักน้ำถัง2ทีอะไรอยู่ครบนะครับสวิงอาร์มเป็นดามล่างนะครับ ก็จะมีคราบสนิมคราบอะไรแดงๆนะครับเดิมๆนะครับ ทรงเดิมๆครับเหมาะเอาไปการเอาไปใช้งาน นี่นะ ด้านซ้าย ก็ประมาณนี้มันแคบไปนิดนึงนะครับก็ชุดสีสวยแล้วก็พวกสีโครงอะไรก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่สวยคุ้มสมราคา นะครับ ฟังเสียงดีกว่า ไฟผ้าหมานี่ใช้ได้หมดเลยนะ เปิดไฟ นะไฟตรงไฟท้ายไฟเบรกอะไรติดครบหมดเลย เครื่องอย่างที่แจ้งไปก็คือเงียบๆแน่นๆนะครับ ให้ฟังเสียงเบิ้ลนิดนึง เบิ้ลก็พอประมาณนะครับเดินเบานิ่งๆนะครับ ขี่สนุกนะครับดึงทุกเกียร์เลยนะครับแรงไม่มีตกนะครับก็ตามสไตล์เดิมๆนะครับขี่สนุก นี่นะออฟรันก็ใช้ได้ นะครับ อันนี้ราคาไม่สูงมากนะครับมาฟังราคา นะครับ KR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ 28,900 บาท เอกสารครบโอนภาษี66นะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับใช้ได้ทุกระบบนะครับราคาไม่สูงนะจัดว่าถูกเลยนะคันนี้ได้มาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางหนึ่งนะครับ Facebook เพจรถนางฟ้านะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วไทยเลยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะสวยๆครบๆเลย นะครับก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ